อ่าน้องยุ้ยเหงาไหมครับ พี่มาเดี่ยวยุ้ยเหงาเอาเครื่องเล่นไปเปิดฝั่งนู้นปะ เหงาไหม เดี๋ยวส่งอินฟราเรดมาฝั่งนี้ ทำไมพี่มาเดี่ยวไม่ทำเหมือนนักกีนักกีตาร์ครับ กีตาร์ตัวเดียวเดินล่อนร้านเลย พี่น้องครับดูงานสาวสวยๆฝั่งนู้นแล้วนะครับมาดูถังดับเพลิงหน้าหน้าบุตรเจบ้างก็ได้นะครับ
<laughs>
ยังไงวะ ถังดับเพลิงกูชอบมาก
I'm addicted to you, baby. Now I'm addicted to your love.
รถผมก็มีสีเหลือง ทักทายทีมงานของ ร้านอะไรวะ
ไม่รู้อยากให้ประกาศต้องเอาตังค์มาให้
อย่าพูดดังอย่าพูดดัง
เรากระซิบกันสองคนนะ
ใช่ใช่ เบาๆลูกเบาๆ เออเบาๆลูก
เดี๋ยวนี้ยังไม่หนักเลยครับยังไม่เกินสองทุ่มครึ่งเลยครับสองทุ่มครึ่งขึ้นไปที่ระวัง ดอกลำโพงของท่านไม่ดีเลยครับทีมงานดีเจจะปล่อยเติร์กันแล้ว
ช่วงหน้าระวังดอกลำโพงหลุดด้วยนะครับไขควงอยู่ในมือเราแล้วนะครับ
เราจะขโมยดอกลำโพง
เปิดให้ดังฟังให้ชัดนะครับ
เราต้องไปฟังเองที่บ้าน
ร้านไหนดังดีทีมงานจะเอาไขควงไปที่รถของท่านแล้ว โอ้ ทักทายน้องบุ๋มอินฟินิตี้ด้วยนะครับ
น้องบุ๋มน้องบุ๋ม
น้องบุ๋มน้องบุ๋ม
น้องจักรบุ๋ม
โบกไม้โบกมือ
อีหนูทำหน้าตาให้น่ารักนะครับดึงดูดสมาชิกให้เข้ามาถ่ายรูปตัวเองให้ได้นะครับ วันนี้ทีมงานดีเจ ปล่อยทีมหน้าม้าลงไปแล้วเพื่อไปสำรวจนะฮะ ว่าคนไหนโดนถ่ายรูปมากที่สุดน้อยที่สุด คนไหนโดนถ่ายรูปมากเรามีรางวัลให้นะฮะ
และคนไหนถ่ายรูปน้อยเราก็มีรางวัลให้เลยครับ
ใช่
เครื่องดื่มตาหมาแดงบริการท่านแล้วหน้าบูธดีเจครับ ไม่สวย
เซ็กซี่ไหม
วันนี้ซื้ออ่านกันหรือยังครับ Car Magazine ต้อมเจริญจนเขาลงสื่อแล้ว มีมีตังค์ซื้อกันหรือยังครับ
Yeah.
จ้าจ้า
Yeah. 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 Come step with me. Come step with me. Everybody in the club get tipsy. Everybody in the club get tipsy. Everybody in the club get tipsy.